Justcam.
ไอ้เหมิง
หืม
มึงเคยเห็นไอ้เต้นถอดแว่นบ้างปะวะ
เออว่ะ จะว่าไปแม่งก็ไม่เคยถอดเลยนะเว้ยแว่นแม่งอะ
เออดิ
ไม่ว่าแม่งจะนอน อาบน้ำ ล้างหน้า เล่นคอม หยอดตาแม่งยังไม่ถอดเลยแว่นอะ
เออเซนแม่งเป็นคนประหลาดประหลาดเงี้ยมึง
มันทำอะไรวะ
มันชอบใส่แว่น พูดซะกูอยากเห็นตอนมันถอดแว่นเลย
เออว่ะ เอางี้ ทำตามกู
ได้ดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ตั้นจังหวะนี้แหละ
เซนกูขอเถอะกูอยากเห็นมึงถอดแว่นที่หายเลยเนี่ย
ไอ้หมี
ถอดแว่นมันเลยเร็วๆ
อย่าถอดแว่นกู
อย่าถอดไปเลยแต้ม
อย่าถอดอย่าถอดแว่นกู
ถอดเลย
ขอร้อง
ใส่แว่นทำไมทุกวี่ทุกวันปะโถ
ดีมากแต้มเอาแว่นแม่งไปเลยเอาแว่นไปเลย
เออเป็นไรเนี่ย เฮ้ยเป็นไรวะ
เฮ้ย
กูเตือนพวกมึงนะ ไอ้ควาย
วันนี้ครับเราจะมีช่วงพิเศษในอาทิตย์หน้าครับช่วง คิว แอนด์ เอ ครับถามตอบมาเนื่องในโอกาส สามหมื่น subscribe
ของช่อง
ของช่อง Justcam ครับ
ใช่สำหรับใครที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับช่องนี้สงสัยอะไรก็ถาม
ถามเข้ามา
ได้
ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับ
เราจะเลือกคอมเมนต์ที่เขาเรียกว่าน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับเอามาตอบให้แล้วก็
เพราะว่า
ได้แต่อย่าด่าแรง
ไม่ได้แรง
เพราะว่าเดี๋ยวเราเสียใจครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับ
เจอกันอาทิตย์หน้า
มือไม่ถึงข้างนี้ดีกว่า